ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ1คาบเนี่ยนะครูก็จะมาเฉลย แบบฝึกหัดที่ครูให้พวกเราไปคิดกันมาเนาะนะคะ ในคาบวันนั้นนะคะทุกคนดูที่หน้าจอได้ทำมากันไหมคะ ได้ทำมาไหมเอ่ย
ไม่ได้ทำค่ะ
<laughs> บอกเสียงเบาๆ แต่ยังดีนะที่บอกครูนะคะ ไม่ได้ทำใช่ไหม มานะ มาดูกันนะคะ เห็นโครงสร้างแบบที่1นะ ให้โครงสร้างมาแบบนี้ค่ะ นะคะเขียนชื่อ IUPAC ให้หน่อยทำยังไง เขียนชื่อ IUPAC ให้หน่อย อันดับแรกค่ะ วิเคราะห์ก่อนว่ามันเป็นสารประเภทอะไร ข้อ1เป็นไฮโดรคาร์บอนแอลเคนถูกไหมพอเป็นไฮโดรคาร์บอนแอลเคนการจะอ่านชื่อคือหาโซ่หลักให้เจออันดับแรกค่ะ ทีนี้เราจะหาโซ่หลักกันแล้วนะคะ โซ่หลักคืออะไร โซ่หลักคือโซ่ที่คาร์บอนต่อกันแล้วมันยาวที่สุด โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเรา ดูแนวนอนตืด โซ่หลักคือโซ่ที่คาร์บอนต่อกันยาว5ถามว่ามีมองทางไหนแล้วยาวกว่า5ไหมคะ ถ้ามองแบบนี้ยาว5แล้วก็กิ่งจะมีอยู่3กิ่งใช่ไหม1 2 3 3กิ่งแบบนี้ โซ่หลัก5กิ่ง3ทีนี้ถ้ามองทางอื่นสมมตินะ ถ้ามองทางอื่นมี5มีอย่างอื่นไหมคะ1 2 3 4 5 5อันนี้กิ่งเท่าไหร่อันนี้กิ่ง2เลือกไหม5เหมือนกันแต่กิ่ง2ก็ไม่เลือกเราจะเลือกอันที่กิ่งเยอะแล้วก็ เราจะเลือกอันที่คาร์บอนเยอะแล้วกิ่งเยอะด้วยตะกี้กิ่งมัน2เองเนาะเราก็ไม่เลือกมีกิ่งด้านไหนอีกไหมนะลองดู ก็มองแบบนี้ก็ คาร์บอน5กิ่งก็3เท่ากับอันแรกเลยถูกไหมดังนั้นเราก็พยายามเลือกอันที่เรามองแล้วมันง่ายสุดถ้ามันมีค่าเท่ากันนะดังนั้นเราก็จะมองอันนี้เป็นโซ่หลักแล้วเราก็จะมองอันนี้เป็นกิ่งถูกไหมคะ จากนั้นระบุตำแหน่งบนโซ่หลักเส้นสีม่วงว่าเราจะเริ่ม1จากฝั่งไหนนักเรียนบอกครูหน่อยค่ะถ้าเป็นแบบนี้พวกเราจะเริ่ม1จากฝั่งไหนดี เฮ้ยครูมันเท่ากันเลยใช่ไหม มันเท่ากันเลยใช่ไหม ถ้านับจากด้านซ้าย1กิ่งก็มาเจอตำแหน่งที่2พอดีถ้านับจากด้านขวาเป็น1กิ่งก็มาเจอ2พอดีถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เริ่มจากฝั่งไหนก็ได้ นะคะเริ่มจากฝั่งไหนก็ได้ นะคะดังนั้นครูขอเริ่ม1จากฝั่งซ้ายละกัน1อันนี้ก็จะเป็น2นะคะ3 4 5กำหนดแค่คาร์บอนบนโซ่หลักแค่นั้นนะคะกิ่งไม่ต้อง จากนั้นเราจะเริ่มอ่านกิ่งก่อนใช่ไหมคะอ่านคำนำหน้าค่ะคำนำหน้าของเราชื่อเมทิล อันนี้เมทิลอันนี้เอทิลอ่านอะไรก่อนดีคะนักเรียน อ่านอะไรก่อนดี E กับ M อ่านอะไรคะ
อ่าน E ก่อนครับ
อ่าน E เอทิลก่อนนะเอทิลเกาะที่ไหนที่เท่าไหร่ 3ค่ะ3เอทิลนะแล้วก็อะไรเอ่ย ตามด้วยเมทิลเมทิลเกาะ2ที่คือ2แล้วก็4ค่ะ2,4อย่าลืมได นะไดเมทิลจบโซ่หลักแล้วนะคะจากนั้นตามด้วยไม่ใช่จบโซ่หลักจบคำนำหน้านะคะจากนั้นอ่านที่ โซ่หลักค่ะโซ่หลักของเราคาร์บอน5อะตอมถูกไหม PENT pen ตามด้วยคำลงท้าย ane ก็คือ3เอทิล2 4ไดเมทิลเพนเทนจบแล้วค่ะ เขียนชื่อ IUPAC เสร็จเรียบร้อยนะคะอ่ะข้อที่1ผ่านไหมคะ ผ่านไหม สงสัยเปิดไมค์ถามครูได้เลยนะคะมาดูข้อที่2กันค่ะข้อที่2ก็ให้ชื่อ IUPAC มาเหมือนกัน ให้เขียนโครงสร้างแบบเส้นพันธะข้อนี้เขียนโครงสร้างแบบเส้นพันธะ ให้ชื่อ IUPAC ทำตรงข้ามกับเมื่อข้อเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นะคะดังนั้นไม่ว่าจะให้อะไรมาให้โจทย์แบบไหนมาเราต้องทำตามคำสั่งให้ได้นะให้โครงสร้างมาเขียนชื่อให้ได้ให้ชื่อมากลับไปเขียนโครงสร้างให้ได้นะคะ อ่ะให้ชื่อ IUPAC มาค่ะเหมือนเดิมทุกอย่างคือวิเคราะห์ก่อนว่าชื่อนี้มันเป็นสารประเภทอะไรซึ่งการที่เราจะรู้ว่ามันเป็นสารประเภทอะไร เราไม่ได้ดูคำนำหน้าเราไม่ได้ดูโซ่หลักแล้ว แต่เราจะไปดูส่วนไหนคะส่วนคำลงท้ายถูกไหมเพราะว่าส่วนคำลงท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นสารประเภทอะไรซึ่ง ลงท้ายสระเอนนี้ดังนั้นเราก็ตอบได้ว่ามันเป็นแอลเคนถูกไหมคะ เป็นแอลเคนคือคาร์บอนพันธะเดี่ยวทั้งหมดจากนั้นก็ขยับขึ้นไปดูหน่อยแอลเคนออกนะ ออกคือเลขอะไรออกคือเลขอะไรคะ จำได้ไหมออกแปลว่าคาร์บอนโซ่หลักมีออกอะตอมค่ะออกคือเลขอะไรเอ่ย จำได้หรือยัง จำไม่ได้กันเหรอคะ นักเรียนเวลาสอบเก็บคะแนนเนี่ยไม่มีการให้เปิดดูนะคะหรือนักเรียนไปสอบ PAT 2อย่างเงี้ยมันไม่มีการเอาเอกสารเข้านะคะดังนั้นพวกเราพยายามฝึกเนาะนะคะพยายามฝึก อ่าน1 1 ถึง 12อ่ะไปอ่านเลยให้จำให้ขึ้นใจค่ะเทคนิคการอ่านอ่านยังไงคะครูอ่านลงท้ายเสียงสมมติว่ามันเป็นแอลเคนทั้งหมดก็ได้ค่ะนักเรียนนะคะเทคนิคการอ่านอ่านอย่างนี้นะ นี่พวกเราก็มาดูตารางเนี้ย นะคะ อ่านไปด้วยเขียนไปด้วย1มีเทนถ้า1มีเทน2อีเทน3โพรเพน4บิวเทน5เพนเทน6เฮกเซน เฮปเทนออกเทนโนเนนเดคเคนอันเดคเคนโดเดคเคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฝึกเขียนนะคะฝึกเขียนเขียนยังไงคะครูเช่นเนี่ยฝึกเขียน1อะไร1มีเทน2อีเทนเราจะได้รู้อะค่ะ3โพเพนแบบเนี้ยสมมติ นะคะ สมมติว่ามันเป็นแอลเคนนะคะก็ไปอ่านมัน จำบ่อยๆถ้านักเรียน ไม่อ่านบ่อยนักเรียนก็จะจำไม่ได้นะคะเหมือนกันค่ะเวลานักเรียนจะสอบอะไรก็แล้วแต่นะ ถ้านักเรียนอ่านบ่อยนักเรียนก็จะจำได้แม้กระทั่งว่าไอ้ข้อคำถามเนี้ย นะคะ มันอยู่ส่วนไหนของหน้าที่เราอ่านนั้นเลยนะต้องจำให้เกิดภาพจำแบบนั้นเลยนะคะต้องให้มันเป็นภาพจำแล้วนักเรียนจะจำง่าย นะจริงๆอันนี้เป็นเทคนิคการสอนของกูรูทั้งหลายนะคะเทคนิคการจำที่ดีไม่ใช่แค่อ่านผ่านๆตาแบบนี้จำไม่ได้แน่นอนค่ะ นะ เคยทราบกันไหมเทคนิคการอ่านอ่านยังไงให้จำได้ดี นะคะประสิทธิภาพในการอ่านแล้วจำได้ดีเนี่ยมันต่างกันนะคะถ้านักเรียนอ่านแบบอ่าน เห็นเปิดกลางหนังสือมาแล้วก็นั่งอ่านเฉยๆอ่านไปแบบนี้มันจำได้แค่ประเดี๋ยวประดาวแค่นั้นแหละนักเรียนเปิดไปหน้าใหม่หน้าเก่านักเรียนลืมไปแล้ว นะคะแต่ถ้านักเรียนเปิดอ่านแล้วนักเรียนอ่านออกเสียงอ่านด้วยการพูด นักเรียนจะจำได้มากกว่าอ่านข้อเมื่อตะกี้นี้นะคะ การที่นักเรียนเปล่งเสียงออกมาเนี่ยมันจะทำให้นักเรียนจำได้เยอะขึ้น กว่าเมื่อสักครู่นี้แต่ถ้าอยากจำได้ดีกว่าการพูดออกเสียงคือนักเรียนต้องเขียนด้วย ไม่ใช่ว่าครูคะโหสังคมหนูอยากอ่านแต่หนูต้องเขียนไม่ใช่เขียนแบบนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงเขียนออกมาเป็นโน้ตย่อแบบเป็นแบบสรุปเป็นความเข้าใจของตัวเอง นะคะพอเวลากลับมาอ่านก็อ่านเลคเชอร์ของตัวเองค่ะ ครูก็ใช้เทคนิคนี้แหละนะจริงๆเทคนิคนี้ครูก็ไม่ได้คิดเองนะคะครูก็ได้มาจากตอนที่ครูเข้าค่ายตอนที่ครูเรียนม.6 นะตอนที่ครูเรียนครูก็เป็นศิษย์เก่าที่เลยพิษเหมือนกันนะคะตอนที่ครูเรียนม.6 เนี่ยมันมีค่ายพี่จุฬาพาน้องติวนะคะปีนั้นเนี่ยจัดอยู่โรงเรียนศรีสงครามครูแล้วก็เพื่อนอีกกลุ่มนึงก็ไปร่วมเข้าค่ายกับพี่เขา นะคะ ก็ มีพี่เขาก็แนะนำเทคนิคในการอ่าน แบบนี้ค่ะมาให้ด้วย นะคะซึ่งก็ มันจริงเนาะ พอเอามาคิดกับตัวเองแล้วก็สังเกตตัวเองมันจริงนะคะหลังจากนั้นมาก็ อ่านแบบเลคเชอร์ไปด้วยค่ะอ่านแบบเลคเชอร์ไปด้วยแล้วก็เอาเลคเชอร์ตัวเองมาอ่านแล้วมันจะทำให้เกิดภาพจำเวลาเราเข้าห้องสอบเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าให้เอากระดาษเลคเชอร์นั้นเข้าไปด้วยไม่ใช่นะคะ <laughs> เวลาเข้าห้องสอบเนี่ยพอเราอ่านโจทย์เราก็จะเอ๊ะ ข้อเนี้ยมันอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยในกระดาษที่เราเลคเชอร์เลยคือมันจะจำเป็นภาพแบบนั้นเลยนะคะถ้านักเรียนทำแล้ว เรียกว่าทำแล้วมันได้ผลนะมันจะเกิดลักษณะแบบนี้เลย ดังนั้นพวกเราลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะลองเอาไปปรับใช้ดู โอเคมาดูต่อค่ะข้อที่2นะตอนนี้เรารู้แล้วค่ะว่าออกเนี่ยคือ8นะคะออกคือ8เราก็รู้แล้วอ้อเวลาการเขียนต้องเขียนโซ่หลักก่อนซึ่งโซ่หลักก็คือออกนี่แหละแล้วก็เป็นโซ่หลักเขียนแบบแอลเคนด้วยดังนั้นนักเรียนก็เขียนโซ่หลักก็คือแบบเส้นพันธะโจทย์บอกแบบเส้นพันธะนะคะแบบเส้นพันธะเขียนไปให้คาร์บอนครบ8 1 2แล้วนะ นี่2แล้วนะ3แล้วนะ4 5 6 7แล้วก็8นี่คือออกเทนเสร็จแล้ว ออกเทนเสร็จแล้วแต่โจทย์ข้อนี้มันมีกิ่งใช่ไหมเพราะเราเห็นสระอิ่วเนี่ยเห็นสระอิ่วแปลว่ามันมีกิ่งค่ะครู มันเป็นกิ่งยังไง กิ่ง เอทค่ะครู เห็นไหมกิ่ง เอทค่ะครู เอทแปลว่ากิ่งเท่าไหร่ตัวนี้ นักเรียนก็ต้องรู้ว่า S คือ 2 นั่นแปลว่าตำแหน่งที่เท่าไหร่มี S ตำแหน่งที่ 4 มี S ค่ะ ตำแหน่งที่ 4 อยู่ตรงไหนก็ดูไป อันนี้คือ 1 เนาะ2เนาะ3 4อ่ะไล่ไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าตรงนี้คือ S ค่ะ ถ้านักเรียนลากขึ้น เฉยๆ เนี่ยยังไม่ใช่ S เพราะเนี่ยคือ 1 มันเป็นเม็ดอยู่ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องลากต่อจากจุดนี้ไปอีก แบบนี้ นี่คือ S ค่ะ นะคะ นี่คือ เอทิลค่ะ ดูออกไหมนี่คือเอทิลนะคะนะอ่ะต่อไปไปดูตำแหน่งที่ 2 2 มีไดเมทิลต้องไปดูอีกตำแหน่งที่ 2 กับ 2 เนี่ยมีเม็ดค่ะ เม็ดคือ C1 ค่ะ ตำแหน่งที่ 2 อยู่ตรงนี้ค่ะ เม็ดแปลว่า 1 มี 1 อยู่ 2 อัน ไดว่ามีคำว่าไดก็ลากขึ้นอันนึง ลากลงอันนึง นักเรียนคะไอ้รูปที่ครูวาดเนี่ยนะ จริงๆครูพยายามวาดให้มันมองเป็นสามมิติคำว่าสามมิติคือนักเรียนคิดถึงขาตั้งไมค์ออกไหม ขาตั้งไมค์ที่มันเป็นสามแฉกด้านที่เป็นสามแฉกที่มันติดพื้นเนาะแล้วก็มีตรงตัวที่เป็นเสาอะขึ้นจากจุดกลางนั้นนะคะ เนี่ยครูพยายามจะวาดรูปแบบนี้แหละนะคะเขาเรียกว่าถ้าพูดเป็นโครงสร้างทางเคมีก็คือเป็นรูปเตตราฮีดรัลหรือทรงสีหน้านะคะ ดังนั้นให้มองว่าตรงนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะก็คือเขาถามว่าครูทำไมไม่ขีดลงตรงๆ มันมองแล้วมันดูไม่เป็นสามมิติเลยนะคะ ดังนั้นครูก็เลยเขียนเฉียงเฉียงให้เราเข้าใจนะว่าภาพสามมิติจริงๆมันคือเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นกรณีที่มีเมทิลเกาะจากคาร์บอนตำแหน่งเดียวกันของแบบเส้นพันธะนักเรียนขีดขึ้นอันนึงแล้วก็ขีดลงแบบเฉียงเฉียงอันนึงนะคะ ถามว่าเฉียงเฉียงขวาได้ไหมคะครูเฉียงขวาก็ได้ค่ะ เฉียงขวาก็ได้ได้หมดเลยนะคะอ่ะนี่เสร็จแล้วค่ะ 4 เอทิล 22 ไดเมทิลออกเทนอ่ะมีคำถามไหมเอ่ย มีไหม ไม่มี ไม่มีใช่ไหมคะอ่ะถ้าไม่มีขอขึ้น ตรงนี้นะคะ ขอขึ้นเลยนะคะ